คำถามวันนี้มาจากผู้ชายค่ะถามมาว่าผมกับแฟนทะเลาะทุกทีที่เธอมีประจำเดือน มีวิธีการรับมือยังไงกับมนุษย์เมนบ้างครับ แหมเรื่องนี้มันเรื่องโลกแตกอะค่ะคุณ คือทุกๆเดือนของผู้หญิงเวลาก่อนที่จะมีประจำเดือนฮอร์โมนมันก็จะมีการสวิงขึ้นลงนะคะคุณมันมีการปรับเปลี่ยนของฮอร์โมนตอนนั้นไม่เธอโมโหมากกว่าปกติเธอก็จะเศร้ามากกว่าปกติเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เรื่องจริงๆแล้วมันจะเป็นเรื่องธรรมชาติไหมมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะบางทีเธออาจจะเศร้าน้ำตาไหลกับเรื่องไม่เป็นเรื่องพูดอะไรนิดหน่อยโอ๊ยตายน้อยใจดราม่าหรืออยู่ดีเรื่องนี้ไม่ควรโกรธก็โกรธขึ้นมาแล้วจะรู้ยังไงอะบางทีผู้หญิงยังไม่รู้ตัวเลยเป็นเมนวันไหนอะไรยังไงเราต้องสังเกตคุณผู้ชายคะลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งต้องรู้เรื่องเขารู้ยังไงมีแอปพลิเคชันมาแนะนำ แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า M Cycles นี่เป็นรูปดอกไม้เป็นรูปดอกไม้แล้วกดเข้าไปดึงนี่ มันจะเขียนเลยว่าวันแรกมาวันไหนยังไงมีการเขียนนี่ใส่เข้าไปได้ period วันแรกที่มาวันไหนใส่เข้าไปวันสุดท้ายที่เมนหมดกี่วันทั้งหมดแล้วมีทั้งหมดกี่วัน save กันไปเรียบร้อยนะเรียบร้อยเสร็จปั๊บ มันจะคำนวณให้เสร็จสรรพเลยว่าเดือนหน้า next expect เนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นผู้ชายจะรู้แล้วว่า ภายในเนี่ยนะ24 สิงหา24 สิงหาเมนจะมาเพราะฉะนั้นนับไปก่อนสักประมาณ 3-4 วันนะ20 สิงหาอากาศไม่ดีละช่วงนี้ วันแดงเดือดอย่าไปอยู่ใกล้มัน บางบ้านเนี่ยนะพ่อลูกเนี่ยรวมหัวกันเรียกแม่ว่ามนุษย์เมนเดินมาแล้ว ทุกคนต้องอยู่กันแบบในที่สงบอะอย่าแบบพูดมากอย่าหืออย่าอืออย่าอะไรปล่อยแม่เขาไปเดี๋ยวเขาจะดีเขาเองเพราะฉะนั้นแอปนี้ช่วยคุณได้คุณจะได้คอยเตือนแล้วจดไว้ในปฏิทินคุณด้วยนะ วันนี้ วันแดงเดือดอะไรเงี้ยว่าไป ไม่ใช่แมนยูลิเวอร์พูลเตะกันนะเราจะโดนเตะแอปพลิเคชันนั้นชื่อว่า Monthly Cycle หรือว่าย่อว่า M จุดแล้วก็ Cycle นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น โหลดไว้เถอะค่ะคุณผู้ชายคะโหลดเกมเกินได้ตั้งเยอะโหลดแอปนี้ไว้เพื่อชีวิตที่หาไม่ของคุณนะคะจะได้อยู่ต่อไปค่ะคุณค่ะเอาใครมีปัญหาถามมาที่กาละแมร์ทีวีนะคะทั้งทางแฟนเพจแล้วก็ทาง Instagram นั่นเองค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้าดิฉันอยากจะคุยกับคนคนนี้ค่ะเป็นดีเจเป็นพิธีกรที่งานชุกเหลือเกินแต่ที่ทำไปทั้งหมดเพื่อนอกจากเงินแล้ว เพราะเขาฟุ้งซ่านสักครู่ค่ะ